ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ พบกับ Ai Channel นะครับ ประจำวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่กรม ดี เอส ไอ นะครับ วันนี้ที่ ดี เอส ไอ มี สอง บรรยากาศนะครับ ช่วงเช้าช่วงบ่าย บรรยากาศจะต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ช่วงเช้าก็จะมีกลุ่มบุคคลคณะหนึ่ง ในนามของ สมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นนำโดยคุณธรรมนูญนะครับ ได้มาให้กำลังใจ ทางเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ให้ดำเนินคดีกับหลวงพ่อธรรมชโย ให้ถึงที่สุดนะครับตามที่มีการฟ้องร้อง แต่ช่วงบ่ายนะครับ ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ จะมีเหล่าสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนยูเนียนคลองจั่นอีกจำนวนหนึ่งนะครับ มากันแบบเงียบๆนะครับ ได้มายื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมสอบสวน คดีพิเศษนะครับ ใช้ชื่อว่ากลุ่มสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นผู้รักสันตินะครับ เรื่องคัดค้านการกระทำของนายธรรมนูญอัตโชติและพวก เรียนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ สิ่งที่ส่งมาด้วยก็เป็นเรื่องราว ซึ่ง ในเนื้อหาก็เป็นการแจ้งให้ทางอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ทราบว่าคุณธรรมนูญ อัตโชติเนี่ย ได้กระทำโดยพลการ ไม่ได้เป็นมติ ของสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นส่วนใหญ่ที่จะให้ดำเนินคดีกับหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งกลุ่มที่สองที่เข้ามาเนี่ยคือกลุ่มสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นผู้รักสันติเนี่ย นะครับเขาอ้างว่า เขามีความเห็นไปในแนวทางเดียวกับประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่น ที่ได้ แถลงขอบคุณทางวัดพระธรรมกาย ขอบคุณทางหลวงพ่อธรรมชโย ที่ ได้ รวบรวมเงินจากเหล่าสานุศิษย์ไปเยียวยาให้กับสมาชิกสหกรณ์ที่ได้รับผลกระทบ เขามีความซาบซึ้ง เขามีความ ขอบคุณ แต่ทำไมกลุ่มของคุณธรรมนูญถึงได้มาฟ้องหลวงพ่อธรรมชโย ทางกลุ่มนี้ถึงได้มายื่นหนังสือถึงอธิบดีกรม ดี เอส ไอ เพื่อขอความเป็นธรรม ขอให้หยุดการดำเนินคดี ขอให้นึกถึงความถูกต้องดีงาม ความเป็นจริง ไม่อยากทำไปตามสิ่งที่คุณธรรมนูญได้มากระทำ และเป็นการกระทำของคุณธรรมนูญโดยพลการไม่ได้เป็นเสียงส่วนใหญ่ของสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นนะครับ นี่คือสองบรรยากาศเช้ากับบ่ายนะครับ ซึ่งกระผมเองก็อยากจะฝากไปทางเจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ นะครับ ทุกคนเนี่ยมีใจเป็นธรรม มี รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรไม่ควร ก็อยากจะให้เอาเรื่องนี้เข้ามาพิจารณาว่าสิ่งที่พวกท่านกำลังทำอยู่ในนามองค์กร ดี เอส ไอ เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือยังเหมาะสมหรือไม่ทำไมสมาชิกสหกรณ์ด้วยกันทำไมมีความคิด คนละด้าน ก็อยากจะให้ทาง ดี เอส ไอ ซึ่งเป็นหน่วยงานของราชการเป็นหน่วยงานกลางได้เอาความรู้สึกเหล่านี้เข้ามามีส่วนในการพิจารณาเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่มีผลกระทบต่อความรู้สึกของคนจำนวนมากก็อยากจะให้กระทำเรื่องนี้และถามหัวใจนะครับว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นี้เดินมาถูกทางหรือเปล่านะครับ Ai Channel ประจำวันที่สิบนะครับขอรายงานข่าวขอรายงานความเคลื่อนไหวจากกรม ดี เอส ไอ นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอกราบสวัสดีด้วยด้วยความเคารพนะครับ